สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง piasps อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Tree of Savior M หรือ TOSM นั่นเองค่ะ ก็เป็นเกมที่หลายคนรอคอยรวมถึง เพียซ ด้วยนะคะ ก็รอมานานแล้วหวังว่าจะเข้าได้เร็วๆนี้เนาะ เพราะนี้เพียซก็มาเล่นเซิร์ฟนอกให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูว่า gameplay อะไรต่างๆเป็นยังไง ส่วนเนื้อหาในคลิปนี้นะคะ ก็เกี่ยวกับการลงดันเปิด dungeon นะคะ เกี่ยวกับการเปลี่ยนคลาส วิธีการอัพ skill rank ต่างๆ แล้วก็มีการไปส่องอันดับด้วยว่ามีอาชีพไหนที่เป็น meta หรือเปล่า เพราะคนส่วนใหญ่น่าจะอยากรู้ว่าอาชีพอะไรที่เขาอยู่top tier กันบ้าง ยังไงก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์หน้านะคะ ไปกันเลยอันนี้นะคะ เวลาเราจะเปิดดัน boss แต่ละตัว เราจะต้องผ่าน boss นั้นๆในโหมด quest หลักก่อนนะคะ อย่างตัวนี้เป็นต้น ถ้าเกิดว่าเราชนะ boss ตัวนี้ได้นะคะ เราก็จะสามารถเปิดดันที่มี boss ตัวนี้ได้ เดี๋ยวเป็นยังไงเพียสพาไปดูนะคะ dungeon นะคะ นี่ ตัวต่อไปที่เราจะตีได้คือตัวนี้ที่เราเพิ่งเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ แต่ว่าเราจะยังเข้าไม่ได้นะคะ มี2สาเหตุด้วยกันคือ ค่าพลังไม่ถึงเขาจะไม่ให้เราเข้านะคะ และข้อ2ยังไม่ได้ปราบ boss ตัวนี้ในโหมด quest เนื้อเรื่องนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราไปทำ quest เนื้อเรื่องกันดีกว่าค่ะ และเกมนี้นะคะมันเป็นภาพแบบ2มิติหรือบางคนอาจจะเรียก 2.5 เนาะก็อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนบ้างหรือขัดตาใครบางคนบ้างเพราะว่าจะหมุนมุมกล้องไม่ได้นะแล้วอย่างมุมนี้นะคะเนี่ยเราก็จะมองไม่เห็นตัวเองเนาะเพราะว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้นะคะหมุนมุมกล้องไม่ได้เพราะว่าภาพมันเป็น 2D นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบยังไงเนาะสำหรับเพียรก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรมากมายเพราะเพียรชอบภาพของเกมนี้อยู่แล้วนะคะมันน่ารักอะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะคะ และ boss สวยเชียร์มาลุยกันครับ mage สายแท้งอยู่แล้วแล้วบีมว่าวโอ้โห อุ๊ย อุ๊ย sorry เพลงคือเราสุดจริงๆเราควรหลบนะคะไม่ใช่ควรทำแบบ เพียส นะควรจะหลบ ผ่านแล้วจ้า แล้วพอเราสู้กับ boss เสร็จนะคะ มากดส่ง quest นะ อย่างที่บอกถ้าเราสู้กับ boss ประจำ quest หลักเนี่ยนะคะ ผ่านตัวไหน เราก็จะสามารถลงดันเพื่อไปหาของมาอัพอาวุธได้นะคะ นี่คือดันแรกนะคะ จะเป็นเอาไว้อัพอาวุธต่างๆนะคะ ดันนี้โอเค นี่เลย ตัวนี้ก็ปลดล็อกแล้ว ตะกี้มันยังล็อกอยู่เป็นสีแดงนะคะ ก็สามารถลงได้เลย ส่วนถ้าเราอยากลงอันต่อไป เลเวลเยอะ พลังเยอะแล้ว แต่ถ้าเนื้อเรื่องเรายังไม่ถึงนะคะ boss ตัวนี้นะ เราก็ลงไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเล่นเกมนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญมากเลย หรือเป็นที่หลักของเกมนี้เลย นั่นก็คือการเดิน quest นะคะ ซึ่ง quest หลักก็จะปลดล็อก dungeon ต่างๆ ไปเรื่อยๆนะคะ มี dungeon มากมายให้เราลงเนี่ย อันนี้พวกนี้เพชรก็ต้องมี quest เนื้อเรื่องหรือเลเวลที่ถึงก่อนนะคะ แล้วก็เป็น quest หลักก็จะให้วัตถุดิบมากมาย รวมไปถึง quest รองด้วยนะคะ quest รองก็จะมีการให้ทั้งที่อัพ skill ต่างๆ ซึ่งแรกๆเนี่ยจะใช้เป็นหยดน้ำนะคะ แล้วก็ต่อไปก็จะเปลี่ยนเป็นดอกไม้เปลี่ยนไปเรื่อยๆตามขั้นนะคะ แล้วก็แจกที่ตีบวก แจกอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากเลย หินออฟอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าเกมนี้หัวใจหลักก็คือการเดิน quest นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่ไม่ชอบการเดิน quest เป็นหลักเนี่ย ก็อาจจะลองพิจารณาดูนะคะ แต่สำหรับเพียรไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่ว่ามันอาจจะเป็นการพึ่งพิงไปในทาง quest หลักมากอยู่ซะหน่อย ใครที่ชอบอ่านเนื้อเรื่องเนี่ย ก็ลองเสพเนื้อเรื่องกันได้นะคะ เพียรว่าเนื้อเรื่องน่าจะสนุกนะคะ ดูจากตัวละครก็มีเสน่ห์ด้วย และเขาก็ไม่ได้พูดกันแบบมากมายหลายบรรทัดจนเราขี้เกียจอ่านนะคะ ถ้ารอเข้าไทยอ่ะเพียรอาจจะอ่านนะ เพราะว่าเราต้องดำเนิน quest หลักไปตลอดเลยอ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเราดำเนิน quest เนื้อเรื่องมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็น quest ธงม่วงแบบนี้นะคะ ก็คือเป็น quest เปลี่ยนอาชีพนั่นเองอ่ะมาดูกันดีกว่าว่ายังไง อันนี้เราก็ตอบมั่วๆไปนะคะ เพราะว่าตอบอะไรไปเราก็ได้อยู่แล้วนะคะ ไหนเราลองมาดูที่ว่า quest เปลี่ยนอาชีพมันจะยากแค่ไหน ตีมอนเนาะ30 ตัวนะคะ ครบ 30 ตัวแล้วไปกันต่อ มาแล้ว อันนี้จัดการทั้งหมด 40 ตัวค่ะ เพียสไม่ได้ทำของไง มันอาจจะช้านิดนึงเนาะ ครบ 40 ตัวแล้วจ้า ไปกันต่อ นี่นะคะ ฝั่งซ้ายนี้นะ เพียรหลบให้ดูนะคะ พอเราออกมาจากดันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้นี่เลย ฝั่งซ้ายให้เราเลือกได้ว่าเราจะเป็นคลาสไหน อันนี้ Element นะคะ อันนี้ mage ไฟ แล้วก็อันนี้ mage น้ำแข็งนะคะสำหรับที่เพียรเคยเล่นตอนเวอร์ชันเกาหลีมาก่อนเนี่ย mage Element จะค่อนข้างเก่งกว่า mage ไฟแล้วก็ mage น้ำแข็งนะคะ แต่ใน long term หรือว่า late game เนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็เพียรขอเลือก Element ละกัน แล้วเราก็มากดขวาบนตรงนี้เนาะ ถ้าใครอยากดู skill ก่อนก็สามารถกดดู skill ก่อนได้นะคะ ที่จะเลือกว่าเราจะเป็นอาชีพอะไรนะคะ โอเค งั้นเพียรขอปลดล็อกแล้วนะ เป็นอาชีพ Element นะคะ ใช้หินหนึ่งอันที่เราได้จากการเปลี่ยนอาชีพตะกี้เนาะ นี่ทาดา New Class ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาอ่านเลยนะคะ ว่าแต่ละอย่างอัพอะไรบ้างนะคะ skill ไหนอัพอะไรบ้างนะคะ อย่าง rank 1มันจะแบ่งเป็น rank นะคะ มี rank 1 2 3 4 5 ยาวไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนถึง rank 7วิธีการอัพนะคะ ดูที่ rank 2ก่อน ถ้าเราอยากจะเปิด rank 2เราจะต้องใช้เม็ดถั่วนี้นะคะ เพียรไม่แน่ใจว่ามันเป็นถั่วหรือเปล่านะ ต้องใช้เม็ดหยดน้ำอันนี้นะคะ 0/8 ก็คือใช้ใน rank 1 8/8 แสดงว่าเราต้องเอามันมาอัพใน rank 1 8 เม็ด มันถึงจะปลดให้เรามาอัพ skill ต่างๆใน rank 2 ได้ โดยการที่จะปลด rank 2 นั้น นอกจากจะใช้หยดน้ำเนี่ย 8 เม็ดในการอัพ rank 1 แล้ว จะต้องใช้อีก 10 เม็ดในการปลด rank 2 นะคะ สมมุติเราปลด rank 2 เรียบร้อยแล้ว แล้วการที่เราจะปลด rank 3 เนี่ย คือเราต้องใช้เม็ดฟ้านะคะ หรือหยดน้ำเนี่ย กับ rank 2 ไป 10 แต้ม และใช้อีก 30 แต้มในการเปิด rank 3 นะคะเนี่ยมันก็เขียนอยู่ตรงนี้เนาะ ทีนี้สิ่งที่เพียรจะอัพก็คืออันนี้เพราะว่าเท่าที่เพียรแปลแล้วนะคะ มันจะได้ damage แรงขึ้นเนาะ อันนี้มันจะได้เกราะนะคะ ส่วนอันนี้มันจะได้ตีไกลขึ้น 2 เห็นไหม 2M นี่นะคะ อันนี้เพียรแปลจากมือถือเอานะคะ ส่วนอันนี้นะคะจะติดสถานะ ส่วนอันนี้นะคะจะทำให้ศัตรูที่ติด frost เนี่ยหรือ frozen เนี่ยโดนไฟเนี่ยจะแรงขึ้นเข้าไปอีก 124% เป็น skill หมู่ในระยะ 2 เมตรเลยนะคะ พอระเบิดเสร็จปุ๊บ frost ก็จะหายไปนั่นเองเดี๋ยวเราลองเล่นดูก่อนเนาะว่ามันเป็นยังไงนะ skill อาชีพ Element นะคะ มันมีน้ำแข็งออกไปอย่างนี้ มันมีทุกธาตุรวมกันเลยนะคะ แสดงว่าก้อนน้ำแข็งเนี่ยมีสิทธิ์ทำให้ frost ได้ถูกไหม หูยอย่างเท่อะ ตึงแท้ล่ะ แต่มอนมันตายง่ายไปหน่อยอะ เลยดูไม่ได้นะคะว่ามันติด frost หรือเปล่า จริงๆเพียสต้องไปอ่านเองแหละ แต่ว่าเพียสขี้เกียจอ่าน แล้ววิธีการอัพ skill นะคะ เพียสก็อัพ skill นี้นะคะ ให้เต็ม 5 ไปเลย ความแรงแรงขึ้น 50% เป็น skill ที่ใช้ได้บ่อย cooldown เร็วนะคะ 8 วินาที ส่วนตอนนี้เพียสใช้ แต้ม skill ไปทั้งหมด 7 แต้มแล้ว ถ้าใช้อีก 1 แต้มเราสามารถเปิด rank 2ได้ ตัว pias ก็จะอัพป้องกัน 3 นะคะ เพราะว่า mage เนี่ยอย่างตัว pias เนี่ยไม่หลบเลย ไม่ใช่ mage ที่ชอบหลบนะคะ เพราะฉะนั้นก็อัพป้องกัน 3 ไว้ไม่เสียหายไม่เป็นไรนะคะ อันอื่นก็ถ้าอยากจะมาอัพอะไรก็ค่อยว่ากัน แต่เราต้องการเปิด rank ที่ 2 ใช้ 10 เม็ดนะคะ พอเป็น rank 2 แล้วนะคะ โอกาสในการอัพ skill อื่นๆเนี่ยก็จะเยอะมากขึ้น จากตอนแรกที่เราอัพได้แค่นิดๆหน่อยๆ skill ที่ 1 นะคะ ตอนนี้เราก็มาอัพ skill อื่นๆได้แล้วนะ ก็มาดูว่าเราอยากอัพอะไร ตอนนี้เราเหลืออยู่ 7 เม็ดเราต้องอัพให้ใช้ไปให้ครบ 10 ถึงจะเปิด rank 3 ได้ค่ะ ยังไงอันนี้ก็มาอ่านเอาเองเนาะตามคลาสที่ตัวเองเล่นนะคะ น่าจะเข้าใจกันแล้วว่าวิธีอัพ skill อัพยังไงนะคะทุกคนตอนนี้นะคะ เห็นคำว่า on ตรงนี้ไหมนี่ boss อยู่นี่นะคะ ทุกคน เราจะต้องวิ่งไปเองเนาะ ลุยโลด เคียสว่าใช่นะ นี่ไง ตรงนี้ไงทุกคน นี่ อัพพอดีนะคะ เอ๊ะ ตะกี้เพชรเห็นแล้วว่า skill เพียสมัน skill ของอาชีพเพียสมันทำให้ไอ้นี่ได้ด้วย ติด frost ได้ด้วยนะคะ เราสามารถคลิกดูตรงกล่องข้างล่างได้นะคะ ว่าได้อะไรบ้างนะคะ จากกล่องนี้นะคะ นี่เป็นที่ตีบวกนะ อันนี้เป็นตั๋วไว้สำหรับกาชานะคะ โอ้โห ทำ skill หมู่ได้ดีมากเลยอะ mage แต่กิน mana สุด อีก 1 นาทีนะคะ ดูซิว่าของ boss ตกแล้วเราจะได้อะไร เคลียร์กระเป๋ารอเลยค่ะ หวายมอนเยอะมากเลย 4 3 2 1 0 อ้าว PSPSD อยู่คนเดียว ได้ของอยู่คนเดียว ได้อันดับ 1 เลยจ้า <laughs> เรามาดูดีกว่าตะกี้นะคะ นี่เราได้กล่อง boss มาทุกคนว่ามันจะประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นี่ไง กล่องนี้นะคะ กดมาปุ๊บ มันก็จะเป็นกล่องอีกรอบนึงใช่ไหมคะ เราก็กดเข้าไปดูในกล่องนี้ มีโอกาสได้คอนแทคเลนส์สีชมพู มีโอกาสได้แว่นตา อันนี้คืออะไรเพียนไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ดูไม่ออกนะคะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นปลอกไหล่นะคะ ปลอกไหล่ โอเคนะคะ เราก็มีทริคเล็กน้อยนะคะ ถ้าเรารู้ว่าเราอยากได้ชุดไหน เราสามารถปล่อยบอทไว้ที่ boss ตัวนั้นทั้งคืนได้เลยนะคะ ให้มันตีอยู่ตรงรูปปั้นที่เป็น boss นั่นแหละ ทั้งคืนเลยได้นะคะ โอเค เรามาลองเปิดกันดีกว่า ว่าเราจะได้อะไรทุกคน ขอให้ได้กล่องนะ กล่องนี้มีโอกาสที่จะได้กล่องนะคะ ได้ตั๋วนะคะ แล้วก็ได้ที่ตีบวกนะ มากที่สุดเนี่ยไปถึง 10 เลยนะคะ ใช้ทีเดียว 2 กล่องไป ขอกล่องในกล่อง เอาละ จบละ จบแล้วโอ้จะเปิดกาชาโชว์คนดูซะหน่อย จบแล้ว ไม่ได้อะไรเลย แล้วเนี่ยพอเราฆ่า boss เสร็จนะคะ ก็รูปปั้นก็จะหายไปนะคะ นี่ แล้วมันก็จะมีขึ้นมาอีกว่านับถอยหลังอีก 1 ชั่วโมง 3 นาทีนะคะ การตี boss ก็จะประมาณนี้ แต่ทีนี้ถ้า map ไหนมีสัญลักษณ์ boss แบบนี้นะคะ มากกว่า 1 สัญลักษณ์ boss แบบนี้นะ สีเทาๆใน map นะคะ สมมุติว่ามันมี 3 จุด boss จะสุ่มเกิดจุดใดจุดหนึ่งเท่านั้น เราจะต้องเดาว่า boss อยู่จุดไหน ถ้าเราไปจุดแรกไม่เจอก็ไปจุด 2 จุด 2 ไม่เจอก็ไปจุด 3 ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบเพราะว่ามันมีเวลาในการตีมอนที่มารุมตรงรูปปั้นเยอะนะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าเป็น boss map เนาะ boss field เนาะ อันนี้นะคะ แล้วจากที่ pias ไปตี boss มานะคะ ไม่ว่าจะเป็น boss แบบนี้ก็คือจะเป็นเสาแล้วจะมีมอนมารุมที่หินนะคะ หรือจะเป็น boss ที่เป็นตัวเลยแล้วเราต้องตีหรือว่าฆ่า boss ให้ทันภายในเวลาที่กำหนดนะคะ มันก็จะได้ของแล้วแต่ map นะว่า boss map นั้นๆเป็นยังไงแล้วก็เดี๋ยว pias จะเปิดของที่ได้จาก boss นะคะ ในกล่อง boss ว่าได้อะไรบ้างนะ อันนี้ก็คือกล่อง boss นะคะ แล้วก็กล่องนี้นะคะ มีโอกาสได้การ์ดเนาะ มีโอกาสได้กาชา มีโอกาสได้ชุดตามนี้นะ น้องกระต่าย ชุดฮันบก แล้วก็กล่องนี้ก็เป็นเนี่ยแว่นตาอะไรก็ว่าไปนะ อันนี้เป็นวัตถุดิบนะคะ โอเคปะ10 กล่องขอใบกาชา มันก็กล่องที่2 อันนี้เพื่อที่จะได้น้องกระต่าย หรือมันก็ชุดนี้ก็ได้นะ เพราะมันเป็น UR นะคะ เป็นขอบแบบเป็นสี UR เห็นไหม ไป 10 กล่อง ไอ้ยะ ไม่ได้อะไรเลย ได้การ์ด boss มา 2 นะคะ ก็ได้ทั่งตีบวกมา 14 แล้วก็อันนี้จะเป็นลูกแก้วที่เอาไว้เกิด ถ้าผิดพลาดไปขอโทษทีไม่แน่ใจ แต่ว่าจำได้ว่าเวลาจะกดเกิดมันต้องใช้ลูกแก้วนะคะ แล้วก็นี้ก็จะเป็นวัตถุดิบในการคราฟของนะ เนี่ยในอาการ์ดนะคะ เราก็จัดการใส่ไปแบบมั่วซั่วตัวเหลง โอเค ตอนนี้เราใส่ได้3ช่องอยู่ ถ้าจะใส่ได้เนี่ยต้องมีอันนี้เพิ่มอีก แล้วก็ต้องซื้ออีก โอเค เข้าใจได้ แล้วก็กล่องนี้ได้อะไรเอ่ย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นของกิจกรรมนะคะ ของกิจกรรมต่างๆ อันนี้น่าจะเป็นอาหาร เป็นขนมมาให้กับสัตว์เลี้ยงหรือเปล่า ไม่แน่ใจ เพียงไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะ เปิดเลยละกัน อ่ะ ได้ตัวคูณ EXP ตัวคูณ EXP 25% นะคะ ก็โอเค อันนี้เป็นกิจกรรมนะคะ เอาไอตัวห่วงยางเนี่ย ไปแลกของได้ในช็อป เรามาดูอันดับกันบ้างนะคะว่าเซิร์ฟนอกเนี่ยมีอาชีพไหนที่ติดอันดับสูงๆบ้าง ซึ่งอันนี้เพียสก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นอันดับของอะไรบ้าง เพราะว่าอันดับเนี่ยเยอะมากๆเลยนะคะเพียสยกตัวอย่างอันนี้ละกัน ก็จะเป็นอาชีพดาบเนาะ แล้วก็เวลาเรากดเข้าไปเนี่ยเราสามารถดูของเขาได้ด้วยนะคะ นี่นะ พลัง167,000ในขณะที่เพียสพลัง 1,000 นะคะตอนนี้ แล้วก็ที่2ก็เป็นดาบ ที่3เป็นแอด แล้วก็เป็น mage นะคะ เป็นธนู เป็นพระ เป็น mage เป็นพระ เป็นดาบเป็นพระ mage ปืน แอด พระ mage ดาบ ก็คล้ายๆกันไปนะ ปืน mage 2 พระจะเยอะหน่อยนะ พระจะเยอะหน่อยธนูจะน้อยนิดนึง แต่ก็ได้อยู่นะ ธนูกับปืนนะคะ จะน้อยกว่านิดหน่อยพอบอกน้อยกว่าปืนก็มาเต็มเลยตรงนี้นะคะ และเราก็ไปส่องเขานะคะ ได้ข่าวว่าคนนี้นะมีท่าเต้นด้วย ใครรู้บ้างว่าเขาเต้นเพลงอะไร FC ตัวจริงต้องไม่พลาดแล้วว่าเขาเต้นเพลงอะไร เพียสยังดูออกเลย มีการซื้อท่าตรงท่าเต้น
꽃향기만 남기고 갔단다.
น่ารักแท้ล่ะเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคน แต่คลิปต่อไปได้เด็ดขาดนั่นก็คือคลิปเกี่ยวกับกาชากาใจค่ะทุกคน
한숨 쉰
เรามาดูกันดีกว่านะคะว่าเพียสจะเกลือหรือไม่เกลือ เกมจะเลือกเราหรือไม่นะคะ มีทั้งกาชาสัตว์เลี้ยงนะคะ แล้วก็กาชาผู้ติดตาม แล้วก็กาชาตู้ limited ด้วย เป็นกาชาแบบฉ่ำๆ ก่อนจะไปนะคะ ก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อไม่พลาดคลิปหน้าด้วยนะคะ ส่วนวันนี้เพียสไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย